เวลาจิตละเอียดเนี่ยมันมีอะไรผุดขึ้นเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาจากใต้ลิ้นปี่ตรงนี้แหละมันเป็นธรรมอารมณ์ที่ผุดขึ้นมา ใครที่เริ่มรู้สึกได้ที่มันเป็นกระแสผุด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 เป็นความรู้สึกเป็นธรรมอารมณ์เกิดที่ใจเราเนี่ย ถ้าในอภิธรรมเขาก็เรียกว่าจิตเกิดที่หทัยวัตถุนะอันนั้นมันคือธรรมอารมณ์ที่ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาแล้วมันก็ออกทางประตูญาณถ้าละเอียดพอนะจะเริ่มเห็นมันผุดขึ้นมาแล้วมันก็ออกทางประตูญาณออกไปตรงนี้ นะ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันนะเวลามันผุดขึ้นนะจิตมันก็จะเกิดเข้าไปรับอารมณ์ธรรมอารมณ์ตรงนี้ แล้วมันก็จะเกิดเป็นตัวเราขึ้นมานะเป็นเราโกรธเราเศร้าอะไรก็ตาม แต่ถ้ารู้เท่าทันนะ มันก็จะไม่เกิดจิตส่งออกเพราะฉะนั้นอารมณ์มันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ผุดขึ้นแล้วก็ หายไปผุดขึ้นแล้วก็หายไป นะแต่ส่วนใหญ่แล้วรู้ไม่เท่าทัน นะก็จะจิตมันก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นธรรมอารมณ์กับจิตมันเป็นคนละสิ่งกันธรรมอารมณ์มันเป็นสิ่งที่ผุดขึ้นจากอายตนะใจ แต่จิตหรือวิญญาณขันธ์มันเป็นอีกธรรมชาติหนึ่งที่ผุดขึ้นมาแล้วเข้าไปประกอบกับสิ่งนี้ที่เรียกว่าจิตเจตสิกที่ประกอบด้วยกันนะธรรมอารมณ์มันเป็นอารมณ์ที่ผุดขึ้นมา ซึ่งธรรมอารมณ์ตรงนี้มันมีทั้งสิ่งที่เป็นผลผลิตของจิตของเรา ก็คือเกิดจากใจของเรานั่นเองกับ สิ่งที่ เกิดจากการไปรับ ภายนอกก็มี นะเราจะรู้ได้ว่าไอ้สิ่งที่ผุดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลผลิตของจิตเราเองหรือว่าไปรับอารมณ์ได้เมื่อเรามีความชำนาญในสมาธิเราสามารถตรวจด้วยญาณได้มันเช็คย้อนหลังได้เลยว่า อารมณ์ที่มันผุดขึ้นมานั้นน่ะ มันเป็นความรู้สึกของเราจริงๆที่ผุดขึ้นมาหรือเราไปรับอารมณ์ภายนอก อันเนี้ยมันฝึกเช็คย้อนหลังได้นะ มันเป็นเรื่องของการฝึกเรื่องของญาณละ ในการรู้เท่าทันการทำงานของจิตของความรู้สึกที่ผุดขึ้นมา เพราะฉะนั้นช่องทางของความรู้สึกสังเกตมันจะผุดขึ้น จากใต้ลิ้นปี่ขึ้นมา แต่ถ้าเป็นความคิดเป็นจิตตสังขารเนี่ยมันไม่ได้ผุดตรงนี้นะมันจะผุดอยู่ช่วงตรงนี้ของเราเนี่ยถ้าใครเริ่มเป็นวิปัสสนาอยากจะรู้สึกได้เวลามีความคิดผุดขึ้นมันจะผุดขึ้นมาใกล้ๆตรงนี้ ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาถ้าเป็นวิปัสสนาญาณมันก็จะลอยผุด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 แต่ถ้าเป็นความรู้สึกนะจะผุดตรงนี้ ความคิดกับความรู้สึกสิ่งที่ผุดต่างกันความคิดมันจะผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดแต่ถ้าเป็นความรู้สึกจะผุดตรงนี้ขึ้นมาแต่มันก็จะออกทางนี้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นวิปัสสนาญาณเนี่ยเราจะเห็นการทำงานของธาตุขันธ์ ได้ลึกซึ้งขึ้นนะพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เรา สามารถเห็นและทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆที่มันปรุงแต่ง ขึ้นมาได้ แม้กระทั่งเวลามีความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วปฏิกิริยาของร่างกายที่มันเข้าไปมีผลกระทบกับความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นปฏิกิริยาทางระบบประสาทที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในวิปัสสนาญาณเราจะเห็นการทำงานของทั้งหมดเลย ทั้งกายและใจที่มันมีปฏิกิริยาต่อ ธาตุขันธ์กายภาพด้วยทุกอย่างมันจะเชื่อมโยงกันต่างๆค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆสังเกตสภาวะธรรม ที่เกิดขึ้นมา